ปรบมือ แผนกคอมพิวเตอร์เตรียมรางวัลให้กับเด็กๆด้วยนะครับอย่าใจดำ
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม ไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจ และพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรัก ยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม รักของฉันที่เธอคุ้น ที่เคยหนุนเมื่อก่อน วันนี้ก็ไม่มีใครได้นอน ยังเก็บไว้ รอเธอเสมอ ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรัก
ห้าร้อยนะฮะแบงค์ห้าร้อย
รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม
อาจารย์วิมลทาครับ ป้าวิของเรา นักเรียนเตรียม คิว อาร์ Code ด้วยนะครับเดี๋ยวป้าวิจะโอนนะฮะ
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรัก ยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรัก ยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม